ต่อจากนี้นะครับเฮาสิว่าไปเก็บเห็ดละโงกอยู่โคกอีกต่อไป ตอนนี้ก็อยู่สวนยางที่พาทุกคนไปเบิ่ง ขั้นตอนในการ เทเสื้อเห็ดละโงกใส่ต้นยางนา วันนี้ผมก็อยู่กับเจ้าของสวนนะครับเดี๋ยวทุกคนไปเบิ่งกัน นี่เจ้าของสวนนะครับแม่ผมเอง
มาหยอดเชื้อเห็ดละโงกเพราะว่าปลูกยางนาไว้ปีปีหนึ่ง
ไอ้พิธีเฮ็ดอันเสื้อเห็ดละโงกเนี่ยมันเฮ็ดจังไดแม่
เอาฉันก็เบิ่งตาม YouTube ล่ะค่ะ ไอ้เอ็น ก็เอา เห็ดละโงกที่ว่าดอกที่มันสมบูรณ์เต็มที่ที่มันบาน
เออ
แล้วก็เอามา ขยำขยำ หรือว่าปั้นก็ได้ แล้วก็ แล้วก็มีส่วนผสมมันคือกากน้ำตาล
อืม
กากน้ำตาลแล้วก็ไอ้กะปิ กะปิที่เฮาตำนี่แหละค่ะ
เออ
ไอ้เห็ดเครื่องโลฉันก็ใส่ กะปิไปประมาณเครื่องช้อน แล้วก็ ไอ้เห็ดนี่เครื่องกิโลเนาะ ส่วนกากน้ำตาลก็ใส่ไปเครื่องแก้ว
เออ
เครื่องแก้วเฮากินน้ำนี่ละ มันนี่ก็ ฉันก็มักไว้ เจ็ดมื้อ
อืม
น้ำนี่ฉันที่เอาประมาณ สิบลิตรค่ะน้ำนี่สิบลิตร
แล้วบาดนี้ เฮาสิฮู้ได้จั่งใดว่าว่ามันพร้อมเทลง พร้อมเทลงยางนา
อ๋อไอเฮ็ดไว้เนี่ยเปิดออกเนี่ยมันจะมี มันจะมีเชื้อเห็ดขาวๆ
อ่า
อยู่อยู่อยู่บนหน้าถังที่เขาหมักไว้แต่ว่ายามมื้อเช้ามาเขาต้องค้นเชื้อซุมื้อนะคะ
เออ
ค้นให้ครบเจ็ดมื้อพุ่นละ ครบทุกค้นค้นทุกมื้อ
อืม
เจ็ดมื้อฉันก็เอามาหยอดนั่นล่ะ
ใส่ต้นอื่นได้บ่หรือใส่แต่ต้นยางนาอย่างเดียว
โอ้ยแม่ปลูกต้นยางนาไว้เนาะอยู่นี่เนาะ
เออ
แต่ก็ได้ยินแต่เขาเจ้าบอกว่าใส่ต้น ไอ้ กระบากต้น อะไรอีกล่ะ ต้นกระบากแล้วต้นไอ้ พะยอมบ่
อืม
ที่เป็นแบบตระกูลเดียวกันน่ะกับพวกยางนาเนี่ยแต่อยู่นี่ฉันปลูกมีต้น มีต้นในยางนาไว้ ปีหนึ่งมันก็ มันก็เห็นหากอยู่ค่ะหากมันออกสมบูรณ์ดีอยู่ เพราะว่ามันเป็นดินดงได้ที่นี่
อ่า
แล้วก็มันก็มีต้นยางนาเก่า อยู่ทาง หัวนาพุ่นแหละค่ะหลายต้นอยู่ วันนี้ฉันก็อยากลองเบิ่งเห็นแต่เขาลง YouTube นะว่ามันออกจริงแล้วก็ลองทำเบิ่ง
อืม
แต่ว่าที่ว่าไอ เอาที่ว่าเห็ดที่มันสมบูรณ์มาฝังไว้ที่ว่าเห็ดสดนี่แต่ท่านได้เห็ดเพราะว่า บ่ได้มีตรงนั้นเด้ ก็เลยหมักไว้ให้มันมัก ให้หมักไว้ก่อน
วิธี
ตามที่เบิ่งนี่แหละ
วิธีใส่กะ ขุดล้อม
ค่ะขุดขุดตามภูมิมันแหละค่ะ
อ่า
ขุดแล้วที่แรกฉันก็เอาฝุ่นขี่ขี่ขี่ควายนี่อันนั้นก่อน แล้วก็ เขาก็ค้นไปประมาณจัก ยี่สิบเซนนี่แหละค่ะ แล้วเขาก็ หยอดพอเอาฝุ่นลงไปแล้วเขาก็หยอดน้ำ หยอดไปรอบๆแต่บ่ได้ว่าสั่งมาแต่ไหนดอกที่ว่าหยอดไว้หยอดตามที่เขาว่าเห็นว่าเพิ่นพอดีน่ะ แล้วก็กบด้วย หน้าดินดินที่เขาก้นออกนะคะ กบ
แล้วก็เสร็จ
เสร็จเรียบร้อย
แล้วบัดนี้เห็ดละโงกมันสิเกิดอีกใช้เวลาโดนปานใดนี่ <laughs>
<laughs> บางตามยูทูบเขาก็ว่าบางที่ก็ว่าเป็นปีหรือว่าสองปีหุ่นเนี่ยค่ะฉันก็อยากรู้กันแล้วว่ามันจะได้ผลว่าเพราะว่าเพิ่งจะทำคือกัน เพิ่งจะเฮ็ดคือกัน
เฮาอั่นเอามาหยอดดูปานใดนี่แม่
ก็ถือว่าปีละครั้งนี่บ่
หยอดปีละครั้งแต่บ่ฮู้ว่าสิ
อืม จ้า
ได้ผลบ่ได้ผล
ค่ะ
ก็ลองมึงคือกันเนาะ
จะลองเบิ่งคือกัน
อ่า
แต่กับยางนาก็รู้สึกว่ายางนามันจะมีมันจะมีหากแล้วหากที่สมบูรณ์นั่นแหละ
อืม
เพราะว่าสามารถหยอดเชื้อเห็ดได้อยู่นี่
ต่อจากนี้เฮาก็แค่มาเบิ่งซื่อๆว่ามันสิเกิดบ่
อืม เออแมน
ขั้นตอนก็สิประมาณนี้นะครับเพราะว่าเจ้าของสวนก็เพิ่งเคยเฮ็ด <laughs> เดี๋ยวประมาณสักอีกปีสองปีเดี๋ยวพาทุกคนมาเบิ่งว่าเห็ดละโงกอยู่นี่น่ะมันสิเกิดบ่บัดต่อจากนี้เฮาบ่ต้องไปเก็บอยู่อยู่โคกอยู่ป่าบัดนี้มาเก็บกินเองเลยนะครับถ้าบ่มีก็ซื้อเอาอยู่ตลาดเอาพี่น้อง <laughs> ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ขอคนละหนึ่ง subscribe นะครับฝากแชร์นำเด้อพี่น้องก็เจอกันในคลิปหน้าครับผม